เพื่อนๆ ไอ้เหี้ยทำขาด เรื่องนะครับมันมีอยู่ว่าบริษัท Kidz and Kitz นะซึ่ง <laughs> อัดคลิปตอนตีหนึ่งครึ่งมันก็จะแบบอย่างนี้หน่อยนะ เอาใหม่ครับ ก็คือบริษัท Kidz and Kitz เนี่ยเป็นบริษัท แป๊บหนึ่งบริษัทอะไรวะ เปิดก่อน นะครับ ก็บริษัท Kidz and Kitz เนี่ยนะครับเป็นเอ่อบริษัท ผู้แทนเอ่อจำหน่าย ของเล่นแล้วก็การ์ดเกมจากลิขสิทธิ์ของต่างประเทศนะครับ ก็คือเอ่อบันไดกับ Bushiroad นะครับของต่างประเทศเขานะครับ เออไอบริษัทเนี้ยมันส่งจดหมายมาเว้ยเพื่อน จดหมายเนี่ยส่งมาจากบริษัท Kidz and Kitz เออไม่โฟกัสดิโคตรเท่มันส่งจดหมายมาผมตอนแรกผมก็ งงว่ามันส่งมาทำไมวะ แล้วก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเมื่อประมาณเดือนเอ่อ มิถุนายนนะครับผมได้ทำกิจกรรมของ ของบริษัทเขานะเป็นกิจกรรมเล่นการ์ดออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Discord นะครับ ชื่อกิจกรรมว่า Fight from Home นะครับ ชื่อโคตรเท่กิจกรรมก็รายละเอียดก็มีแค่ ถ่ายรูปแคปหน้าจอไว้ตอนระหว่างเล่นเนี่ยก็รับไปเลยการ์ดเรืองแสงสีแบบตามนี้ครับผม เออ แล้ว ของมันก็แบบเพิ่งส่งมา ผมร่วมกิจกรรมมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วนี่เดือนอะไร เดือนอะไรวะ กันยา ผ่านมากี่เดือนวะ มิถุนา เออ นั่นแหละ เอาเป็นว่าผ่านมานานมากจนผมลืมแล้วนะครับ ว่าผมได้ทำไปไว้ ผมได้ทำไปไว้
ผมได้ทำไปไว้
วันนี้ก็เลยจะมาเปิดพร้อมกับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูนะครับว่าได้การ์ดอะไร ซึ่งก็ได้อย่างที่เห็นนั่นแหละ เออ แต่ก็อยากให้เห็นของจริงไปเลยไง มา เปิดดูกันพร้อมกันดีกว่า เพื่อนๆ ไอ้เหี้ยทำขาด ช่างแม่งไม่เป็นไร เอาเป็นว่าซองนะทิ้งไปนะครับ นี่เรามาดูของข้างในกัน นี่เขาก็แพ็กเกจมาก็โอเคนะ เขาก็เขียนไปเลยครับ เอ่อ Kidz and Kitz พี อาร์ Card นะ เป็นการ์ดโปรโมนะเอ้ย พี อาร์ Pack นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดโปรโมนะครับผม อืม แล้วก็เขียนไว้ชัดเจนนะ not for sale นะ ไม่ได้มีไว้จำหน่ายนะครับผม มาดูการ์ดข้างในกันดีกว่า และการ์ดที่ผมได้ทั้งหมด สี่ ใบนั่นก็คือ นี่นะครับ เป็นการ์ด สี่ ใบที่เป็นการ์ดโปรโมนะที่ไม่มีขายนะครับผม นี่เลย เดี๋ยวให้ดูทีละใบแล้วกัน เอาเป็นเริ่มจากตัวนี้ก่อน ทาโกคิจินะครับผม เป็นการ์ด เอเลี่ยนสักอย่างหนึ่ง เป็นการ์ดโปรโม สวยๆไปเลย โคตรสวยอะ่ะ เออ มันเป็นการ์ดที่ไม่มีขายไง แล้วประเด็นคือเขาทำมาแค่เฉพาะ แค่กิจกรรมนี้ ก็หมดแล้วหมดเลยนะครับ อืม สิ้นสุดกิจกรรมก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วเพิ่ง เพิ่งได้มา เพิ่งได้ของเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ย เพิ่งได้เมื่อเดือน เดือนกันยา โคตรนาน ตัวที่สองนะตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารักหลายคนน่าจะชอบนะครับผม นี่เจ้าหนูเอมม่าเดี๋ยวขึ้นการ์ด ขึ้นการ์ดไว้ชัดเจนเลยเดี๋ยวจะได้แบบว่าเห็นของจริงนะครับผม เฮ้ยจะได้เห็นเป็นรูปสวยๆแล้วนี่ก็เป็นของจริงของจริงมันเป็นสีชมพูนะน่ารักมากนะเจ้าหนูเอ็มหนูน้อยหมวกแดงเอมม่านะ ตัวต่อมาตอนนี้โคตรเฟี้ยวฮะ คอสโมแมนฮะก๊อปอุลตร้าแมนมานั่นเอง ตัวนี้ก็เก่งพอสมควรนะครับ นี่ตัวสุดท้ายเป็นตัวที่ผมเล่นอยู่นะฮะอ่ามันเป็นเทพไฟฟ้าอามาเทระสึนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวผมเอาเข้า deck ตัวเองเลยผมเล่น deck อยู่ก็เป็นการ์ดทั้งหมดที่ผมได้มาทั้งหมดสี่ใบนะฮะการ์ดโปรโมสี่ใบ โอเคครับก็จบกันไปแล้วสำหรับเอ่อการ์ดโปรโมที่ผมได้มาจากบริษัท Kidz and Kitz นะครับตอนแรกนึกว่าบริษัทส่งจดหมายมาไปขโมยการ์ดใครเข้ามาก็เลยจะโดนจับนะฮะไม่ใช่นะครับผมก็ส่งการ์ดมาให้ครับบริษัท Kidz and Kitz ใจดีแจกการ์ดสี่ใบฮะก็เพียงแค่ร่วมกิจกรรม เค เค Remote Fight เอ้ยไม่ใช่เพียงแค่ร่วมกิจกรรม Fight from Home ของ เอ่อ Kidz and Kidz and Kitz เขานะครับเป็นของการ์ด Buddy Fight นั่นเอง ก็ วันนี้ก็มาแค่นี้ครับผมอัดคลิปตอนตีหนึ่งด้วยโคตรเก่งจบกันแค่นี้แหละเนาะก็มามามาโชว์การ์ดมาอวดการ์ดเฉยๆนะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ